คนเกิดวันพฤหัสบดีมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้าไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพฤหัสรับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่าน มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้าย ซึ่งเป็นทิศทางไปในทางที่ดีนะครับนะสัปดาห์นี้ถ้าคุณมีการเดินทางนะครับ ก็ขอให้เป็นการเดินทางที่ดีนะมีความปลอดภัย แล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับคุณได้นะครับ ถ้ามีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลง คุณก็จะประสบความสำเร็จจากการโยกย้ายและการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับนะถ้าคุณจะลองแก้เคล็ดนะหรือทำให้ทุกอย่างมันเอื้อแล้วก็ไปในทิศทางที่ไปตามคำอวยพรนี้นะครับ คุณอาจจะลองเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองเกิดขึ้นนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ได้ เปลี่ยนทรงผมก็ได้ หรือลองย้ายข้าวย้ายของภายในบ้านนะครับ ย้ายของบนโต๊ะทำงาน ย้ายตำแหน่งมันเคยวางตรงนี้ ลองไปไว้อีกที่หนึ่งนะ แต่ยังใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าย้ายจนหาไม่เจอนะ อันนี้ไม่เอานะครับ ลองจัดบ้านใหม่ ลองทำอะไรก็ได้ที่มันรู้สึกว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลง เป็นสีสันใหม่ เป็นความรู้สึกที่ดีขึ้น แล้วแนวโน้มคุณก็จะได้รับพรนี้นะครับ ที่มาจากโชคดีจากการโยกย้ายและเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันพฤหัสทุกท่านโชคดีนะฮะ